DPI ตั้งค่าสเปคเกม โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้มีช่อง mark tv ครับ วันนี้เราจะมานะครับ สอนตั้งค่านะครับ เป็นการตั้งค่าแบบว่าให้โทรศัพท์ลื่นขึ้นนะครับ เป็น มือถือทุกรุ่นนะครับ เป็นการตั้งค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ DPI การตั้งค่าในเกมที่เป็นการตั้งค่าลับนะครับ ที่ทำให้ ลากหัวแล้วก็ลื่นขึ้นแน่นอนนะครับ ใช้ได้กับทุกเกมเลยนะครับ นอกจากเกม Free Fire ก็มีเกมอื่นได้เหมือนกันนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับการ ตั้งค่าต่างๆ ในโทรศัพท์นะครับ ทุกคนไปดูเลยนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนเข้ามาใน การตั้งค่านะครับ ทุกคน พอทุกคนเข้ามาในการตั้งค่านะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ทุกคนลองหานะครับคำด้านล่างนะครับ ลองหาด้านล่างนะครับ มันจะมี การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ทุกคน สำหรับใครนะครับ ที่แบบว่าอยากจะปรับ DPI นะครับ ให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนมันจะไม่มีนะครับว่าแบบนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันจะไม่มีขึ้นนะครับในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทางตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าเครื่องไหนนะครับ เราลองไปหาตรงหมายเลขบินนะครับหมายเลขบินนะครับ ไม่ต้องไปกดตรงเวอร์ชันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนขึ้นว่าเวอร์ชันเมื่อไหร่นะครับ ในเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะประมาณนี้นะครับ เวอร์ชันนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ มันจะมีหมายเลขบิน แล้วก็เวอร์ชันแถบความถี่นะครับ อันนี้คือกดหมายเลขบินไปรัวๆเลยครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าจอดำให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้คือหน้าจอดำนี่คือ มันจะมองไม่เห็นนะครับ เราพิมพ์รหัสอยู่นะครับ อันนี้ครับทุกคนก็พอเรากดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ออกมานะครับ ออกมาข้างนอก แล้วก็กดเข้าไปกลับไปตรงตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ พอเข้ามานะครับ ทุกคนนี่ครับลองเลื่อนมาดูนะครับมันจะเจอคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ พอเจอตรงนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็นี่ครับลองเลื่อนลงมานะครับ ทุกคนนี่ความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ปรับนะครับเป็น DPI นะครับนี่คือ DPI นะครับ ปรับเป็น 960 หรือปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แรกๆก็ให้ปรับน้อยๆก่อนนะครับ อันนี้คือพอปรับน้อยลงปุ๊บนะครับ ทุกคนหน้าจอมันจะเปลี่ยนนะครับ แล้วตัวหนังสือมันจะเล็กลงนะครับ ถ้าปรับสุดมันก็จะเล็กลงขนาดนี้ครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ ถ้าปรับเล็กปรับมากมันก็จะยิ่งตัวหนังสือเล็กนะครับ อันนี้สำหรับ Android นะครับ ส่วน iPhone นะครับ ทุกคนก็มันจะไม่มีตัวหนังสือเล็กลงนะครับ มันจะปกติเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ยังอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาในนี้นะครับ ทุกคนพอเข้ามานะครับ แล้วก็กดไปตรงแป้นพิมพ์และวิธีการป้อนข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงแป้นพิมพ์นะครับ อันนี้มีส่วนในการสไลด์หน้าจอแล้วก็ในการเล่นเกมต่างๆด้วยนะครับ ความเร็วตัวชี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ อันนี้คือปรับเลยครับ ตามใจเลยครับ นี่นะครับ ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เลื่อนแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับเลยครับ ความเร็วตัวชี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยทุกคนสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เข้ามาในที่เดิมนะครับ ตรงตั้งค่าเพิ่มเติมสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ถัดจากความกว้างที่เล็กสุดนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้คือจะมีแบบอัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างนะครับ ปิดการเคลื่อนไหวให้หมดเลยนะครับ อัตราการเคลื่อนไหวของภาพนะครับ ก็ปิดนะครับ แล้วก็ระยะสเกลเวลานะครับ ก็ให้ปิดนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ มันจะช่วยทำให้โทรศัพท์นะครับ จะแบบว่าลื่นขึ้นแล้วก็ลากหัวง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือมาขีดจำกัดนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีที่3นะครับ ขีดจำกัดนะครับ กระบวนการพื้นหลังนะครับ ให้ปรับเป็นปิดนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทุกคน อาจจะเร็วๆนิดนึงนะครับ ถ้าดูไม่ทันย้อนกลับไปนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับสเปคเกมนะครับ อันนี้คือเป็นการตั้งค่านะครับ เป็นระบบแอปนะครับ ซึ่งบางเครื่องอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ อันนี้มันจะเรียกว่าสเปคเกมนะครับ ซึ่งมันจะเปิดไว้ตัวช่วยเร่งนะครับ ช่วยแบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ แต่เครื่องอาจจะร้อนขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้แบตมันลดเร็วขึ้นนะครับ ทุกคนมันจะกินแบตขึ้น แล้วก็ถ้าเราปรับเป็นสีแดงๆวันนี้นะครับ มันจะบอกอายุแบตแล้วก็บอกว่า มันจะเป็นการแบบโหมดเล่นเกมนะครับ ปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ได้หมดทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็นต่ำสุดนะครับ มันจะประหยัดแบตนะครับ ส่วนกลางๆนะครับ ที่เรียกว่าสมดุลนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นโหมดปกติเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ ตั้งค่านะครับ ในสเปคเกมนะครับ ที่มันอยู่ในการตั้งค่านะครับ อันนี้คือแบบถ้าผู้ชมหาไม่เจอนะครับไอในแอปนั้นนะครับ ก็ให้กดมาในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดเปิดสเปคเกมนะครับ ให้ผู้ช่วยสำหรับเกมมันขึ้นมานะครับ ประมาณนี้แหละครับ ทุกคนมีแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการวางเป้ายิงหัวนะครับ แล้วก็ ดูการตั้งค่าก่อนอย่างแรกนะครับ อันนี้คือตั้งค่าในเกมนะครับ ตามปกตินะครับ เข้ามานะครับ การตอบสนองนะครับสำหรับการมองรอบนะครับ ก็ให้เปิดนะครับ ทุกคนปรับ 100 เลยนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครแบบว่า ไม่ปรับ DI นะครับ ปรับ 100 ไปเลยนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าปรับ DI นะครับ ก็ให้ลดลงมาบ้างนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่แนะนำประมาณสูงๆก็ได้นะครับ ถ้าแบบปรับ DPI น้อยๆนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ อันนี้คือกล้อง red dot นะครับ ปรับประมาณ 75 นะครับ scope คูณ2นะครับ ปรับประมาณ 60 นะครับ ทุกคน scope คูณ4นะครับ ปรับประมาณ 45 นะครับ แล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับ ปรับประมาณ 30นะครับอ๋อประมาณนี้ครับต่อไปนะครับมุมมองอิสระนะครับใครที่ไม่เล่นนะครับให้ปรับ0เลยนะครับทุกคนส่วนใครที่เล่นนะครับก็ให้ปรับประมาณ70นะครับทุกคนประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับนะครับประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับการควบคุมนะครับช่วยเล็งก็ให้เปิดปกตินะครับแล้วก็ปุ่มซ้ายแสดงตลอดนะครับอันนี้ค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับการตั้งค่านะครับ เปิดแบบ reload ด่วนแล้วก็ เปลี่ยนอาวุธด่วนอะไรเปิดให้หมดนะครับทุกคนช่วยในการเล่นนะครับ ส่วนโหมดวิ่งอะไรเหมือนเดิมนะครับเทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ key feed เป็นแบบเปิดนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนปืนก็ให้เปิดนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกเป็นคลาสสิกไม่แสดงเลือกก็ได้นะครับ ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ความโปร่งใสอะไรต่างๆให้เปิดนะครับโปร่งแสงนะครับแบบใหม่นะครับอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรา นี่ครับสำหรับการเก็บของนะครับทุกคนก็นี่ครับค่าเริ่มต้นนะครับทุกคนก็อันนี้เราจะไม่สอนละเอียดอะไรนะครับเพราะว่าเราสอนมาหลายคลิปนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับ ประมาณนี้ครับต่อไปสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็ใครที่เล่นภาพ ต่ำนะครับภาพต่ำมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเครื่องไม่เล่นไม่ไหวนะครับทุกคนก็ให้ปรับเป็นราบลื่นนะครับหรือว่ามาตรฐานนะครับแล้วปรับเป็นขั้นสูงนะครับทุกคนส่วนถ้าใครที่เล่นแบบภาพสูงสุดไหวนะครับก็ให้ปรับนะครับความคมชัดระดับสูงเป็นขั้นสูงนะครับแล้วก็Shadow นะครับให้เปิดก็ได้นะครับแล้วก็ frame rate สูงให้เปิดนะครับส่วนใครจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับถ้าใครเล่นไม่ไหวก็ให้ปรับ น้อยที่สุดนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการวางเป้ายิงหัวในเกมกันนะครับ ก็มาอยู่ในเกมนะครับทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับพอดีฝนตกนะครับทุกคนก็นี่ครับทุกคนเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายนะครับลากขึ้นลากลงนะครับอันนี้คือแบบเราลองแค่แบบว่ายิงเล่นนะครับอันนี้สำหรับปืน AK นะครับเราจะไม่ค่อยสอนละเอียดมากเหมือนคลิปอื่นๆนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างมาเน้นตั้งค่า5วิธีนะครับทุกคนซึ่งก็จบไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับ นี่ครับทุกคนเอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายเป้าไว้ด้านกลางตัวนะครับลากขึ้นลากลงนะครับเห็นไหมครับทุกคน เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นะครับลูกซองนะครับ N1887 นะครับติดหัวค่อนข้างง่ายนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนปึ๊บลองลากขึ้นดูเห็นไหมครับAK นะครับ ยิงเม็ดเดียวก็ติดหัวได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับติดหัวนะครับสับปืนคู่นะครับกับ M1014 M1887 นะครับทุกคน คือถ้าทุกคนสับปืนไม่เป็นนะครับก็ลองไปหาดูคลิปสอนได้นะครับ ใช้ปุ่มสับปืนด่วนนะครับของผมนะครับอันนี้คือปุ่มของผมจะแตกต่างจากคนอื่นนิดนึงนะครับทุกคนนี่ปุ่มสับปืนของผมจะอยู่ตรงกลางๆนะครับทุกคนนี่ครับสับปืนดูโดดยิงนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับโอ้โห damage แดงถึกนะครับปึ๊บติดแดงถึกนะครับโคตรเท่เลยครับโคตรผิวนะครับเห็นไหมครับว่ามันลื่นมากเลยครับหลังจากการตั้งค่าทั้งหมดนะครับทุกคนมันทำให้โทรศัพท์มันลื่นขึ้นนะครับไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะครับ จากโทรศัพท์กากๆโทรศัพท์ที่แบบว่าไม่ค่อยลื่นนะครับ ก็กลายเป็นโทรศัพท์ที่ลื่นขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนปรับตั้งค่ากราฟิกและอะไรต่างๆ พอเหมาะนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้ครับ ก็บ๊ายบายครับทุกคน
Yeah, bitch, I'm getting the bag of my dividends. If you want me to talk about it, spend it all and I'm rich again. Fucking with presidents. This my inauguration, feeling elegant. Step on the scene with some off-whites, and then you may just never see my ass again. Hop up in the jet, bitch, I'm hungry for Mexican. 11 hours, I settle in. Why does everybody think?